โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผมศูนย์จุดสองอีกแล้ววันนี้อยู่กันกับ map ที่มีชื่อว่า Light Out นะฮะซึ่งเป็น map <coughs> เอ่อ horror นะครับสำหรับวันฮาโลวีนนะครับผมซึ่งวันที่ผม cast นี่เป็นวันฮาโลวีนนะแต่น่าจะลงวันที่หนึ่งนะเพราะผมติดธุระบางอย่างนะครับผม เออโอเคนะครับเราจะมาดูแค่เครดิตก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปอ่านให้เครดิตก่อน อันนี้ created by สร้างโดย อันนี้คือภาค เลว ลาเวน่า Model and Design VanillaBurp ไม่รู้ อ่าแล้วคนเดิมอะ Horror Map อันนี้ Command Block ก็เหมือนกับเออ map ที่มีชื่อว่า Where Am I นะฮะ ของ samasaurus หก หก นะครับ แล้วก็ Mister Server Host นะ อันนี้ Special Thanks to อ๋อ ขอขอบคุณน่าจะเป็นผู้ช่วยของเขานะ โอเค เราจะมาอ่านรายละเอียดแบบก่อนนะ Minecraft Setting นะครับ Music Off นะฮะ โอเค Music Off แล้วนะฮะผม Brightness ห้าสิบบวกบวกนะฮะ สัก ผมขอตั้งสัก สักหกสิบห้าแล้วกัน Play in Minecraft หนึ่งจุดแปด only Single Player only โอเค Listen to the voice for cues on your next objective. Make sure Make sure to use an empty hand when picking. ไม่รู้อะ If you post a video of this map on YouTube, you on YouTube, you must put the follow link in your video description. Click hand อ๋อ ต้องใส่เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ไปให้นะ อืม Click the light switch to begin. อ่า Light out แป๊บแป๊บแป๊บโอเค แสงที่ออกมา created by อือทำไมมันต้องเก่ง อืมโหจำได้ผมอ่านมาแล้วนะ ผมว่านะเขาน่าจะใส่เพจแพ็กมาให้เลยนะเนี่ย Special Thanks ทั้งสามอุ้ย อะไรวะ
Mm. What's that noise?
เกิดอะไรขึ้น กระโดดไม่ได้ข้างนอก อู้ ดูสภาพน่าใช้คอมเมนต์ เอาเกิดยังวะเฮ้ยทำไมหยิบไม่ได้อะ
Uh, now, how do I light this again? Oh yeah, gotta craft them together.
ครับเหรอ <laughs>
I have a candle. That should do.
อ๋อครับเตียนแล้วเอาแสงหายอ๋อโอเคทำไมกูต้องมาแค่วันฮาโลวีนด้วยวะ
Weird. Lights are out.
ดูนอกเรือเฮ้ยตอนนั้นมีแสงเว้ย
Hello? Who's there?
อุ้ยไอ้เหี้ยใครวะเหมือนผมได้ยินเสียงลาวานะ
Nope. Electricity's still dead.
ไม่มีไฟแล้วใครมันทำอะไรวะนะเอาไอ้ห่าไอ้เหี้ยเพลงแม่งก็หลอนจังเลยกูก็โดนไม่ได้อีกกูไม่อยากไปชั้นล่างว่ะเปิดไม่ได้แต่กูว่าต้องมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาแน่ๆเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์ที่กองทีว่าเป็นงั้นนะไอ้เหี้ยแม่งเสียงแม่งหลอนโทรศัพท์
Hello? Mom?
แม่
Dad?
พ่ออุ้ยตัวเหี้ย
What?
วัดตัวเหี้ย
What was that?
นั่นเหี้ยอะไรเปิดไฟแล้วนะแล้วไฟกูหายไปไหนไฟกูหายแต่เมื่อกี้มันตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรอุ้ยไอสัตว์เอ้ยมึงมึงมึงอย่าให้กูมีดาบไดมอนด์นะมึง แก้ว แล้วใครมันดันกูวะ แม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋า แม่จ๋าพ่อจ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าใครแม่งแดกเค้กวะ เหี้ยกูไม่อยากมองเห็นอะไรทั้งนั้นอะ
Any time now.
ไอสัตว์ไฟดับหาพ่อมึงไง กูเป็นผู้ชายแม่ที่ผมดู เฮ้ยเราต้องดูเห็นตัวเองเข้าไว้อ่าใครแม่งทำเหี้ย
A bottle of wine?
ใครมันแดกไวน์แล้วมีเสียงลาวาตรงนี้ เฮ้ยอาหารอือหือ อันนี้อะไรเนี่ยหนังสือไมโครเวฟ เออรูปภาพเอ้ยเขาทำเฟอร์นิเจอร์สวยดีฮะ ตรงนี้เปิดได้ยิ่งดีเลย
They say insanity's trying the same thing over and over and expecting different results.
ไม่รู้เว้ยกูแปลไม่ถูก เอ้า แม่งไม่มีแสงและไฟมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาไม่รู้ ทีวีแม่งหรูชิบหายเลย ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่เอาดูหน้าตาอย่างงี้มันไม่มัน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 น่ากลัวเกินไป กูว่าด้านล่างต้องมีใครแน่ๆเลยวะ นั่นไอ้ห่า มึงอย่าให้กูตกใจเลย นั่นไอ้ห่า อย่าละมึงเอา ใครวะใครวะ
It's locked. Key somewhere in the kitchen.
ขี่ไปหากุญแจเดี๋ยวกูอยู่ในบ้านนะเว้ยบ้านบ้านใครมันจะล็อกด้านนอกวะ
Ugh, why am I still trying?
กูว่ามันน่าอยู่ด้านบนแล้วล่ะตอนนี้ โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ไอ้ห่ำ แปะแปะเปิดไม่ได้
Ugh, why am I still trying?
เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันมันไม่อยากให้เรา คือมันมันมันไม่มีไอ้นี่มากกว่านะมันมันไม่มีไฟมากกว่าดูดิครับ ผมยังไม่เห็นหลอดไฟสักอันเลยเนี่ย เหี้ยไม่งด้านบนแน่ๆเลย เหมือนกับผมได้ยินเสียงลาวาแถวนี้ กูกลับเข้าไปนอนปิดประตูแล้วนอนต่อได้ปะ ปิดนะครับ เราเหี้ยอะไร อ่า แล้วก็นอนต่อฮะ อ่า โอเคครับ มันก็ คุณนอนต่อไม่ได้ใช่ปะ มันก็จะมี แล้วตัวเหี้ยอะไรพูดอะไรมึงอย่าบ่นดิ เอ้ย
Ugh, why am I still trying?
นั่น มันมีเทียนดับด้วยเหรอ อุ้ย ใครมา ไอ้สัตว์ เป็นการวางวงจรที่เลวร้ายของชีวิตมากฮะ ทำไมเสียงตอนลงแม่งโคตรจะ hardcore จุงเบย แล้วทำไมตอนนี้เหงื่อแตก ทำไมตอนนี้ผม เอ้ย เหี้ยอะไรวะ ไม่มี กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย ใครแม่งซ่อนกุญแจวะ ไอ้สันซ่อนอยู่ไหนวะเนี่ย กูเห็นแต่เอกสาร มันพอจะมีเทียนหลายๆอันไหมไอ้น้อง ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย เออ ผมพอจะกินข้าวได้ไหมครับตอนเนี้ย ผมหิวเหลือเกิน นี่กุญแจ แล้วกูจะไปหาอะไรนักบนนักหนาวะเนี่ย อ่า แล้วเปิดประตูเซอร์ไพรส์ที่ออนทีนะกู นั่น อ๋อ ไฟดับ
Ugh, it's blown. Gonna need a new fuse. I think I saw one upstairs.
พอจะปิด ปิด ปิด ปิดดีนะ เออ นั่นแหละ อืม ทำไงครับ กดมั่วๆได้ไหมฮะ เปิดไปปุ๊บ ขึ้นไปปุ๊บ เจออีกตัวนึงกูไม่ไหวแล้วนะ ไฟดับเออ มี redstone ไหมครับ พอจะมีอะไรต่อไหมฮะ กูเชื่อต้องมีตัวอะไรจะเอ๋กูแน่ เฮ้ย กูวิ่งได้แล้ว หรือเปล่า มันพอ มันมีไฟแบบกระพริบด้วยเหรอ เฮ้ย แสง เอ๊ะ เหมือนเห็นแสงตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตาฝาดไปเอง ไม่ คือถ้าเกิดมันไม่มีเสียงแบบนี้แล้วแบบมัน มันมีแบบ มันมีแบบยังไงอะ แบบ
Ugh, why am I still trying?
มันไม่มีเสียงประกอบแบบนี้กูว่าผมจะบอกจะลื่น ลื่น ลื่นเริงมากเลยอะ กูต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม แล้วก็กูไนท์ใช่ไหม ใช่ไหม กูไนท์ใช่ไหม แล้วก็ห้องใช่ไหม แล้วเด็กบ้าคนไหนวะมันจะ มันจะมาเดินอย่างเงี้ย เออ มันไม่ใช่ในหนังนะเว้ย เด็กธรรมดาแบบได้ยินเสียงอย่างงี้ผม ผม เป็นผมผมหลับแล้วนะ ผมแบบแกล้งหลับ
I think there was a fuse in the bathroom.
มันน่าจะเป็นบาทรูม นั่น ไอ้ห่า นี่ไง เฮ้ยเหี้ย what the fuck
What? Oh my god. Ugh, why am I still trying?
เห็นตัวเหี้ยอะไรไหมเหี้ย ตัวสั่นติ๊กๆเลย นี่ไง โอ้โห ทำเป็นลาวาเลยนะไอ้หนู เหี้ย ขนลุก นี่มันก็เปิดไม่ได้ แล้วตอนนั้นกูก็เปิดห้องนั้นไม่ได้ โอ้ อ๋อ เอาฟิลมาเสร็จแล้วก็ลงไปใช่ไหมฮะ ลงมาเสร็จนะ เจอ เจอตัวเหี้ยนะ กำลังนั่งแดกพิซซ่าอยู่ฮะ พอกูเอาฟิวใส่เสร็จปุ๊บ มันจะมี เปิดไว้สองบานเหรอ ใช่เหรอ ปิดฮะ รอเหี้ยอะไร
Ugh, it's an old one.
โอ้ยเหี้ย ใครมา ไม่ต่อ ทีอองที โอ้โห เหี้ยแม่งบ้าแล้ว อย่านะมึงใหญ่กูเปิดได้นะมึงไฟอ่ะ อย่านะมึง
Ugh, why am I still trying?
ฮะ กูใส่ฟิวส์แล้วนะ
Ugh, why am I still trying?
กูใส่ฟิวส์อุ้ย หยิบเลยเนี่ยเออ ค่าคนบ้าเลยมันจะ มันจะเอาไอ้เนี่ย ไอ้เจ้า ที่จุดไฟตัวนี้มันมาเรื่อยๆวะเนี่ย เปิดประตูนี้ได้ยัง
Ugh, why am I still trying?
กูคงต้องไปดูด้านบนอยู่แล้วใช่ไหม ดูจากสภาพแล้วผมต้องไปห้อง เอ้ย กูก็เห็นมึง เมื่อกี้กูก็เห็นมึง น่ะเขียนป้ายนะ I see you ทำไมมึงไม่ทำให้มัน หลอนๆเลยวะ อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้วของตก เออ กู มึงเห็นกูใช่ไหม เดี๋ยวกูจะเห็นมึงนั่นแหละ มึงอยู่ในห้องกูใช่ไหมล่ะ มึงกำลังนอนอยู่ใช่ไหมกูรู้ นั่นกูว่าแล้ว มึงกำลังอยู่รออยู่ในห้องนี้ใช่ไหม กูรู้ กูรู้ในห้องแม่กู อย่า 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 อย่ากูเปิดไฟ กูกูจะเปิดตรงนี้ปุ๊บกู เจอแน่เลย
Ugh, why am I still trying?
นั่นไอ้เหี้ยมันมาแล้วใช่ไหมมา มา มา เอาไม่มี เอาไอ้เหี้ย ปิดฮะรอเหี้ยอะไร ใครเปิด กูไม่รู้
Ugh, why am I still trying?
ตอนนี้กี่โมงวะเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีตอนตอนที่ที่ที่บ้านที่ที่บ้านผมตอนนี้อยู่ในเวลายี่สิบยี่สิบนาฬิกานะฮะ เฮ้ยไฟฉาย
This should definitely work.
นั่นนั่นใครเปิดใครเปิดไอ้เหี้ยใครเปิดเหี้ยอะไรระเบิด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 
I don't even remember setting an alarm.
อ๋อ new fuse อ๋อต้องมาหาฟิลเรื่อยๆไอ้หำ เฮ้ยเหมือนกูเห็นอะไรวะแวบๆห้องแม่งก็แคบอีก หน้าต่างอีกแล้วใช่ไหม อืมเดินมาหน้านี้อ่ะมองหน้าตัวเองปุ๊บอ่ะกลับดิฮะเราเหี้ยอะไร ออกมาปุ๊บเจอสัตว์ประหลาด อ่ะไม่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 เจอ นี่คือฟิวอันสุดท้ายที่เราจะไปต่อใช่ไหม มึงมีเวลามาคุยกันเยอะใช่ไหมฮะ
Ugh, why am I still trying? Ugh, why am I still trying?
เป็นผมผมจะหลับตานะจริงๆ ตอนลงเนี่ยขอเปลี่ยนเสียงได้ไหมฮะ อ่า มึงยังเขียนว่า ไอ ซี ยู อยู่นะฮะ แม่งเป็น puzzle ที่เหี้ยมากนะฮะ เหี้ยจริงๆนะฮะ อ้าว ใคร ใครเปิดทิ้งไว้นะ ผมเป็นผมแน่นอนนะ เป็นรอยเหี้ยอะไรครับ ปิดนะฮะ ใครเข้ามาจ้าเอ๋กูฆ่าแม่งหมดเลย เดี๋ยว รอเล่น รอเล่น รอเล่น
There we go.
ตัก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 ฝนตกใช่ไหมกูรู้ นั่นไฟเปิด
Wait, why aren't the lights on?
เฮ้ย มึงอะเป็นเอเลี่ยนใช่ป่ะกูรู้ แล้วมันก็มาเฮ่ใส่หน้ากู อือหือ นั่นไอ้เหี้ยกูว่าแล้วแม่งต้องใส่หัวกูเป็นอย่างนี้ อย่า อย่า อย่าไม่ได้แดกกูหรอก เด้อ นะครับก็โปรโมทไปแล้วครับกับแมปนี้นะครับผมเป็นแมปที่หลอนนะสำหรับใครที่ไม่อยากหลอนก็กด เอฟ ห้า เข้าไว้นะฮะ มันจะไปทำให้คุณแบบไม่เห็นว่ามีตัวอะไรมาโผล่หน้าของคุณนะ หรือไม่ก็คุณอาจจะแบบเกิดอาการคิดไปเองนะสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับทริคเออหลอกหรือเรียกนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็สวัสดีครับโอ้โห